ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเฮิงแล้วบ่ได้มา ย่อเบิ่งขาขาน้อยอะอยู่นี่ สี่ห้าหลังอันนี้ มันจะมีป่าอยู่บ่เด้อพี่น้องเด้อ ลองมึงเด้อ มื้อนี้ เป็นตะคืออยู่บ่หรือจังใด ลองมึงดู มันบ่มันบ่มันบ่ค่อยเข้าหรอกพี่น้องเอ้ยยามนี่ บ่ค่อยเข้าหลายเข้ากันดำเล็กดำน้อยพอได้อยากได้กิน ก็เลยเลยปลามันหึงปลาไว้หึง อ้างแต่ผู้แหละข้าวผู้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาย่อเบิ่ง เอามายามข้าวนั่นแหละ สากสิมาลองมึงมื้อนี้แหละเป็นไดน้ำมันก็ตื้นน้ำแล้วบาดนี้ บ่ได้ขึ้นเฮือดอกพี่น้องเอ้ยบาดนี้สิอยู่ใต้เฮือเอาบาดนี้ มาก็มาผู้เดียวได้มื้อนี้บ่มีผู้ช่วยได้มื้อนี้ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งดู มีป่าอยู่บ่มันเข้าอยู่บ่หรือจังใด น้ำขึ้นเด้มันนี้เนาะ ถ้าน้ำบ่ขึ้นมันก็สิไข่อยู่ตื่นกว่านี้ แล้วยามเนี้ย เล็กเติบเลย โอ้ หิน ที่ไก่แก โอ้โห โอ้ยไก่อะไรเนาะ อ้อกระบังมันได้บัก นักได้บัก เพราะว่ามันกระบัง คือกระบังหลายแท้ บังหลายอยู่นี่ น่า บังมันหลายมันเลยเลยนัก โอ้โอ้ ฮะ ตอนบัง ค้างไว้เลยก่อน ป่าป่ะ อืมเด้อ นี่ป่าป่ะ นี่ก็บัง ก็เป็นอันนี้ ฮะนะปลาละ เอา ปลาละ มันคือโฮมอยู่ทางเดียวกันกระบัง ดู มันจักตัว โอ้ <laughs> เอาเอา น้อยก็เอา เป็นไม่ไร อ่าโอ้มีปลาหลาดอยู่ อืม ก็ ทางนี้บาน หลังที่สาม สี่ห้า สามโอ้หลังที่สามนี่สามสี่ห้าห้าหลัง อย่างห้า อืม อืม พอแล้ว โอ้พริกเนาะ ไป โอ้หลังนี่ ปีนเอาปีนเข้าไป ลงไป มีป่าบ่ มีกระบอกหลายเนาะเอาลืมกัน น่ะ อืม อืม อ๋อ ก็ลืมมัดอยู่บ่เนาะหลังนั้นเนาะไปเบิ่งกัน ไปมาเมื่อพี่น้อง แล้วแหละ ตามสี่ห้าหลัง ก็ได้กินอยู่ดอกฮักบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยปลา นี่ ดิปลาก็ได้ เด้อ พูดอะ ดิ ปลาหลาด ปลาหลาดก็ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย หลายตัวปลาหลาดสองตัวบ่หรืออย่างใดนี่ล่ะปลาเสื่อมก็มี อืม ปลาขี้เหี้ยปลามันนั่นแหละสมปีปลาปลากดปลาสะแงง นี่ เอา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ